1 ล้านบาทของคนที่เป็นพนักงานประจำกับ1ล้านบาทของคนที่ลงทุนไม่มีทางเท่ากัน สวัสดีครับผมสมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตนะครับเจ้าของเพจนักลงทุนคริปโตและ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor นะครับอะไรที่ทำให้คนรวยรวยยิ่งขึ้นและก็คนชั้นกลางกับคนจนก็จะจนลงไปเรามาดูเส้นบางๆที่จะแบ่งระหว่างคนรวยกับคนจนที่จะสามารถทำนายอนาคตได้ว่าคุณจะมีอนาคตกลายเป็นคนรวยหรือเปล่าหรือว่าคนที่มีอุปสรรคมากกว่ากับคนที่มีอุปสรรคในการรวยน้อยกว่ากันหลายๆคนไม่ได้รู้ความลับนี้แล้วคนรวยทุกคนรู้ว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่เป็นเส้นแบ่งบางๆแต่มันโคตรสำคัญว่ารายได้ของคุณจะเติบโตขึ้นหรือว่ามันจะโดนสิ่งนี้กินไปหมดเลยหลายๆคนบอกว่าเราไม่ควรมีรายได้ทางเดียวเราควรมีรายได้หลายทางแต่เบื้องหลังคำว่าควรมีรายได้หลายทางมันมีเส้นบางๆทำให้คุณมองไม่เห็นอยู่ว่ารายได้หลายทางมันมาจากทางไหนบ้างและคนรวยเขามีรายได้จากเส้นทางไหนบ้างอะไร ที่เป็นตัวตัดสินเลยว่าคนรวยจะรวยขึ้นแต่จะทำให้คนจนและคนชั้นกลางจนลงทุกๆวันผมเจอในหนังสือของโรเบิร์ตคิโยซากิชื่อว่า Why the Rich Get Richer ทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น แต่มันเป็นเนื้อหาแค่ส่วนเดียวจากหนังสือทั้งเล่มเท่านั้นแต่ผมมองว่าคนที่เป็นนักลงทุนควรได้รู้เรื่องนี้และใครที่ยังตัดสินเริ่มลงทุนไม่ได้ก็ควรจะรู้เรื่องนี้มากกว่าเดิมเข้าไป เกิดเริ่มจากว่ารายได้ของเรามันมาจากทางไหนบ้างจริงๆแล้วรายได้ครับแบ่งออกเป็น3ทางอย่างแรกเลยคือ 1 earn income หรือรายได้ที่เกิดจากการลงมือทำเมื่อเราออกแรงเมื่อเราใช้แรงเมื่อเราทำงานมันถึงมีเงินกลับเข้ามา ผมยกตัวอย่างให้คุณหมอหนึ่งท่านทำหน้าที่รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลคุณหมอได้รับเงินเดือนอันนั้นเราเรียกว่า earn income รายได้ที่เกิดจากการลงมือทำข้อดีของมันคืออะไรคือได้รายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอความเสี่ยงน้อยและอยากจะให้รู้ในมิติวันนี้คือมันมีสิ่งที่เรามองไม่ค่อยเห็น แต่มันจะโผล่มาหลังจากตัวเลขโผล่ในกระดาษของเราแล้วมันคือสิ่งที่เรียกว่าภาษี earn income ครับหรือรายได้จากการลงมือทำจากการทำงานประจำต่างๆหรือจากการที่ไปซื้อของขายของมันจะมีภาษีที่สูงที่สุดเลย ต่ำๆแบบต่ำสุดเลยประมาณ 15% แต่ถ้าสูงสุดไปถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนครับพยายามหา earn income หาเงินเดือนสูงๆเต็มไปหมด แต่สุดท้ายแล้วต้องโดนหักภาษีไปถึง 30% ลองคิดดูว่าถ้าปีหนึ่งคุณได้1ล้านบาทครบสิ้นปีรวมแล้วทั้งปีได้ประมาณล้านหนึ่งคุณต้องโดนหักเสียภาษีประมาณ 30% หรือ 300,000 บาทใช้จริงแค่ประมาณ 700,000 บาทผมยกตัวอย่างเลขล้านจะได้ให้ดูง่ายๆนะจะได้ให้เห็นตัวเลขง่ายๆนั่นคือ earn income โดนหักภาษี 30% มาสู่รายได้ประเภทที่2ครับรายได้ประเภทที่2นักลงทุนส่วนใหญ่เลือกจะใช้รายได้ทางนี้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า portfolio income มันคือรายได้ที่เกิดจากการลงทุนในพวกหุ้นในพวกทรัพย์สินที่เป็น paper asset ถ้าใครยังไม่รู้จัก paper asset ย้อนกลับไปดูเหมือนเดิมนะครับผมค่อยๆพูดไปเป็นซีรีส์ต่อเนื่องกันแบบนี้แหละแล้วผมจะค่อยๆต่อยอดความรู้ไป paper asset มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยหุ้นต่างๆมีดอกเบี้ยหรือพันธบัตรต่างๆก็มีดอกเบี้ยสิ่งที่คุณจะต้องเสียคือเสียภาษีก่อนได้รับดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยต่างๆเหล่านี้โดนหัก 15% 15-20% ถ้าคุณมีดอกเบี้ยจากการลงทุนของคุณสมมุติ1ล้านบาทเหมือนเดิมโดนหักไป 150,000 บาท สิ่งที่ผมบอกตรงนี้ไม่ใช่ให้เราหนีภาษี ไม่ใช่ให้เราหลบเลี่ยงภาษีแต่แค่อยากบอกว่าคนรวยเขารู้ว่าทางไหนเสียภาษีน้อยกว่าแล้วเขาก็เลือกทางนั้น นะครับ และนั่นคือรายได้ทางที่2ต่อไปรายได้ทางที่3เรียกว่า passive income คือรายได้จากการที่คุณออกแรงน้อยๆออกแรงอาจจะประมาณ1เดือนคุณอาจจะออกแรงแค่วันถึง2วันยกตัวอย่างเช่นการทำธุรกิจคุณเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีระบบเด็ดเสร็จแล้วสัปดาห์นึงคุณเข้าไปดูธุรกิจประมาณสัก4ชั่วโมง6ชั่วโมงแบบนี้อันนี้ถือเป็น passive income อสังหาปล่อยเช่าอย่างเช่นคุณมีอสังหา1ห้องแล้วรายได้จากอสังหาปล่อยเช่าคุณได้ขึ้นมาอันนี้ก็จะเสียภาษีในอัตราที่น้อยกว่า เพราะมันสามารถเข้าไปอยู่ในรูปแบบธุรกิจได้ passive income ค่าใช้จ่ายเรื่องภาษีจะเป็นตัวที่เสียภาษีน้อยที่สุด passive income เสียภาษีน้อยที่สุดทำไมคนรวยทุกคนถึงทำธุรกิจทำไมคนรวยทุกคนถึงลงทุนในตลาดหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์หรือถือทรัพย์สินที่มีการ capital gain หรือมีการเติบโต รวมไปถึงทองคำรวมไปถึง Bitcoin รวมไปถึงอะไรก็ตามคนรวยลงทุนใน2แบบ คือ 1 portfolio income และ 2 passive income เขาลงทุน2อย่างนี้เพราะอะไรนี่คือเส้นแบ่งลองคิดดูถ้าคุณมีรายได้จากทั้ง3ทางทางละ1ล้านบาทเท่ากันคุณหมอ1คนได้รายได้1ล้านบาทพอสิ้นปีคุณเหลือเงินอยู่ประมาณ 700,000 บาทแต่ถ้าคุณมีรายได้จากการลงทุนหุ้นนะครับเป็นดอกเบี้ยรวมประมาณ1ล้านบาทรายได้ของคุณจะโดนหักภาษีดอกเบี้ยไปเพียงประมาณ 150,000 บาทหายกันไปครึ่งต่อครึ่งและถ้าเป็นธุรกิจสามารถเสียภาษีได้ไม่เกินสุดๆแล้วก็ประมาณ 10% ที่สำคัญคือรายจ่ายของคุณค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายทางบ้านค่าใช้จ่ายเลี้ยงลูกค้าค่าใช้จ่ายไปเที่ยวค่าใช้จ่ายกินบุฟเฟ่ค่าใช้จ่ายสตาร์บัคเอาไปใส่ในธุรกิจคุณเอาไปใส่ในการรองรับเลี้ยงดูแขกนั่นคือเหตุผลค่าใช้จ่ายส่วนตัวถูกหักก่อนจะไปคิดภาษีกำไรทั้งหมดค่อยไปคิดภาษีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมาก ทำไมคนรวยทุกคนถึงทำธุรกิจทำไมคนรวยทุกคนถึงมีพอร์ตลงทุน เพราะภาษีมันน้อยมากแต่คนที่ทำงานประจำคนที่มีรายได้เป็นมนุษย์เงินเดือนทำไมเขาถึงไม่มีวันรวยเพราะทำมา1 ล้านโดนหักไปแล้ว300,000ทั้งที่ลงทุนทั้งที่ทำธุรกิจโดนหักไปไม่ถึง 20% และ 10% ต่อปีลองคิดดูว่า 10% ต่อปีตรงนี้ระยะเวลา30 ปีส่วนต่างห่างกันปีละแสน30 ปีกี่ล้าน ต่ำๆก็3 ล้านเงินคุณกำลังหายไปถ้าคุณไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มลงทุนเพื่อทำรายได้ที่เสียภาษีน้อยลง ผมไม่นับคนที่หนีภาษีหลีกเลี่ยงภาษีต่างๆนะแค่ให้ดูว่ารายได้ของคุณจะจัดการมันยังไงคุณควรจะมีรายได้กี่ทาง แน่นอนครับใครๆก็บอก passive income ดี portfolio income ดีการลงทุนดีแต่ในเมื่ออยู่ในภาวะวิกฤตบางทีคุณก็ต้องย้อนกลับมาเป็น earn income หารายได้ทางตรงก่อนเหมือนเดิม แต่คนรวยครับเขาไม่ไปเป็นไม่ทำงานประจำสิ่งที่คนรวยทำคืออะไรผมยกตัวอย่างให้คุณศิริวัฒน์แซนด์วิชตอนนั้นเขาเป็นเซียนหุ้นกี่ร้อยล้านก็ไม่รู้พอเขาล้มจากหุ้นตอนปี 40 เขาทำอะไรครับเขาเปิดธุรกิจเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าแทนที่จะกลายเป็นพนักงานประจำและโดนหักส่วนแบ่งจากเงินที่เราสามารถสร้างได้เป็น วันนี้ครับถ้าคุณเป็นพนักงานประจำคุณควรจะเริ่มพิจารณาลองหารายได้ทางที่2คือ portfolio หรือจะเป็นสร้างธุรกิจเป็น passive ก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าวันนี้คุณไม่รู้จะเริ่มต้นลงทุนยังไงหลายๆคนมีคนถามผมว่าแล้วคริปโตลงทุน Cryptocurrency เสียภาษีไหม ตอนนี้เสียเป็น VAT 7% ซึ่งมันรวมอยู่ในค่าคอมมิชชั่น ในการเทรดแต่ละครั้งของเราไปแล้วเหมือนเราซื้อของอ่ะเหมือนเราซื้อของเขาคิดเป็น VAT ไปวันนี้แล้วแต่คุณว่าจะเลือกลงทุนในเส้นทางไหน แล้วแต่คุณว่าจะเลือกสร้างรายได้จากเส้นทางไหนบ้างแต่เส้นแบ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ1 ล้านบาทของเราไม่เท่ากัน1 ล้านบาทของคนที่เป็นพนักงานประจำกับ1 ล้านบาทของคนที่ทำธุรกิจ ไม่มีทางเท่ากัน หรือคนที่ลงทุนก็ไม่เท่ากันดังนั้นคุณเลือกได้ว่าจะเอารายได้จาก earn income เพียงอย่างเดียว หรือจะเริ่มแบ่งเงินรายได้บางส่วนมาสร้างรายได้จาก portfolio หรือเอาไปทำธุรกิจ วันนี้มาเล่าให้ฟังประมาณนี้ว่ารายได้ทั้ง3ทางจะทำให้คุณรวยหรือจะทำให้คุณจน คุณต้องเลือกเอา คุณต้องเลือกเอาแต่คนรวยเขาใช้เครื่องมือเหล่านี้ทั้งหมด และใช้ให้หมดคุ้มค่าหากใครสนใจเริ่มลงทุนใน Cryptocurrency คอร์สจากเริ่มต้นสู่คนเทรดคอยตอนนี้รุ่นที่ 3 ให้ทักแอดมินเข้ามาถ้าคุณลงทุนเป็นคุณจะเอาไปใช้ทั้งชีวิตสำหรับวันนี้ครับผมสมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ใน Channel YouTube GoodLuck CryptoInvestor ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรอย่าลืมพิมพ์ inbox ไว้คอมเมนต์ใต้คลิปทุกๆคำถามเราจะคอยมาตอบเราสอนลงทุนเพื่อให้คุณมีเวลาอยู่กับสิ่งที่คุณรักสำหรับวันนี้สวัสดีครับ